ราคา Bitcoin ร่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากบริษัท Oracle ออกมาปฏิเสธในเรื่องของการลงทุน Bitcoin มูลค่ากว่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท รายละเอียดเป็นอย่างไรคลิปนี้ Taokaemai จะมาแบ่งปันให้ฟังครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติ เกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่อง Taokaemai เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับตามติดข่าว Bitcoin วันนี้ครับขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามบล็อกเชนนะฮะราคา Bitcoin ครับร่วงลงมากว่า สองพัน ดอลลาร์นะฮะในระยะเวลาชั่วข้ามคืนหลังจากที่บริษัท Oracle นะฮะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่าจะเข้าซื้อตัว Bitcoin เนี่ยมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นสองพัน Bitcoin นะครับจากกราฟที่เป็นตัว Trading View แสดงให้เห็นครับว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยได้ร่วงลงกลับมาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในช่วงระยะเวลาแค่วันเดียวเองนะฮะหลังจากแตะจุดสูงสุดที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับในช่วงของเมื่อวานนะนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับมีข่าวลือหนาหูเลยทีเดียวนะครับว่าบริษัททาง Oracle เนี่ยจะเข้าไปซื้อ Bitcoin เป็นจำนวนมากครับจึงกลายเป็นกระแสที่โด่งดังนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งหลายคนครับคาดว่าน่าจะเป็นบริษัท Oracle นะครับอาจจะเป็นคู่แข่งของนักลงทุนที่จะเข้าไปซื้ออย่างตัว Grayscale นะครับ MicroStrategy นะครับในแง่ของการถือครองตัว Bitcoin นะอย่างไรก็ตามครับกรณีนี้ครับนาย Larry Ellison นะฮะผู้ร่วมก่อตั้ง Oracle ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวนะครับแต่บอกใบ้เป็นนัยๆครับว่าบริษัทของเขาเนี่ยจะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในปีหน้านะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อนะผมยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยแผนของบริษัทว่าทำไมผมถึงคิดว่าจะเติบโตขึ้นอย่างกระทันหันนะแต่เราเชื่อว่าฐานข้อมูลจะเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในปีหน้านะครับทางคุณแลรี่ อิลิสันเนี่ยก็ได้กล่าวไว้นะครับในการให้สัมภาษณ์นักข่าวของ ซี เอ็น บี ซี นะฮะและนี่ก็คือตามติดข่าว Bitcoin นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้ครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ